จะเป็นยังไงถ้าเราจะต้อง obby แต่มีผีไล่ตามแล้วผีตัวนี้น่ากลัวซะด้วยสิ ไม่รู้ว่า tower นี้นั้นเราจะขึ้นไปถึงชั้นบนสุดได้หรือเปล่า กดไลค์แล้วลุ้นไปพร้อมๆกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงครั้งนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันในเกม Roblox แบบนี้มีชื่อว่า Scary Troll Slap Tower นั่นเองค่ะอู้ทุกคนแต่ประเด็นก็คือปกติเรา obby ว่ายากแล้ว แต่รอบนี้เนี่ยมันจะมีผีไล่ตามเราด้วยแล้วเป็นผีที่น่ากลัวซะด้วยสิเอาเป็นว่าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยป่าทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ นี่เราปีนขึ้นมาเลย โอ๊ยคือจะบอกว่า
เขามาถึงเขาโดนตบเลยอ่ะ
obby เนี่ยว่ายากแล้ว แต่ที่ยากกว่าก็คือไอ้พวกคนพวกนี้แหละที่มันจะคอยแกล้งเราอะอึ๊บอย่าอย่าแกล้งกัน มันยากอยู่นะว้ายผีมาอ้ายมันมีผีจริงฮึบฮึบฮึบมาดิ มาดิ เราไปแล้วเด้อว้ายโอ้โหตกโถ่เอ้ยอึ๊บอืมเกือบไปแล้ว
เฮ้ยงูงูงูกวัก
มาแล้วมันมาแล้วงูมาแล้ว
งูปากกว้างกำลังมา
ว้ายรีบไปรีบไปฮึบฮึบไม่ไหวติงเราจะต้องไปแบบมีสมาธิฮึโอเคว้ายโอ้โหตก
เฮ้ยตก ว่าไง
ตรงนี้มันมี safe zone ด้วยแต่ safe zone นี่รู้สึกจะไม่ปลอดภัยนะเพราะมันมีคนตบกันอยู่ตรงนู้นอะเราไม่สนเราไปต่อค่ะเราไปต่อฮึบ
เขาตบกันตรง
ฮึบ
safe zone เลย
ใช่บอกแล้ว safe zone มันจะเป็นสถานที่ที่มันจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ฮึบอุ้ยโดนไปทีนึง
อุ้ยตก อุ้ยมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากอยู่เฮ้ยตรงนี้มี safe zone แต่งูมันไม่ตามแจงตอนเนี้ยเราไปเราไปแล้ววู้วู้ฮู้ไปต่อถ้างูตามคนอื่นอยู่เนี่ยเราสามารถแบบไปต่อได้เลยนะคะทุกคนฮึบนี่
โหดเกินอ่ะพี่แจงโหดไปอ่ะ
ฮึบ
มาเขาสู่เวลาที่จะเอาหมดเอาจริงละ
ว้ายโอ้โหใครจะไปรู้ว่าตรงนั้นมันแบบหายได้อะเอาใหม่เลย
โอ้ยโดนโดนตรงเนี้ยโดนหมดอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหงูตัวยาวเฟ้ยเลยมันกลับมาโอ้ยฮึบฮึบมาไอ้งูปากกว้างฮึบ
พลังฮาคิราชันฟิง
โอ๊ยตาย
นั่นคือพลังฮาคิราชันของข้าพเจ้าไงล่ะ
ฮะ พี่รักฆ่าทุกคนเลยเหรอ
ใช่
สวยสวยสวยรอบนี้เราทำดีทำดีมากคุณจุ๊บ พี่รันพี่รันอย่าแจงกำลังไปแจงกำลังไป
เอาดี
อย่าแกล้งกัน
เขาปกป้องให้มามามาเขาปกป้อง
พี่รันดูไว้นะ อย่าให้ใครเดินเข้ามานะ
ได้
มันชอบโดนแกล้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ระวังระวังข้างบนมันไม่มีทางเชื่อม
อ๋อใช่อึ๊บแต่จริงๆแล้วทางนี้มันแบบปลอดภัยนะเราสามารถกระโดดข้ามได้เลย ชิวๆแต่ตรงนี้ยากนิดนึง
เฮ้ยมันมีคนมาตามพี่แจงเจ้างู
ว้า ยไอ้งูตามมา ว้ายโอ้ตกอีกแล้วมึง
เขาตอนนี้อีกแค่ชั้นเดียวคือชั้นสุดท้ายแล้วอะ
โอเค เฮ้ยมันจะมีคนแกล้งแจงแน่เลยพี่รัน นั่นจริงด้วยเอ้ยเอ้ยมันไม่แกล้งมันไม่แกล้ง เลิศ เก่งมากไอ้ถั่วเขียว ถ้าแกไม่ทำฉัน ฉันก็จะไม่ทำแกเหมือนกัน โอ้ยงูตามมา
อยู่กันไว้อยู่กันไว้อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบออก
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
งูงูลงไปแล้วงูลงไปแล้วไปเลย
โอเคให้มันไปให้มันไปปึ๊บไปแล้ว
ไปไปอันนี้ต้องกระโดดไวๆหน่อยกระโดดไวๆมันหายปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ว้ายไม่ฮะ
อ้าว
เออแจงเกลียดโทรทาวเวอร์อ่ะเนี่ยไอตัวเนี้ยโคตรยากอ่ะอุ้ยเกือบไปแล้วจุ๊บจุ๊บเกือบไปแล้วขอร้องละไอ้สีขาวนี่ก็คือมันจะหายไปถูกไหม
ใช่ใช่
พี่รันพี่รันตกกับใครอยู่อ่ะ
เขาตกไก่ถั่วเขียวข้างบนรีบขึ้นมาเขาต้องการหน่วยกำลังเสริมกำลังกำลังเสริมมาโดนมาโดน
ว้า
เอาดิ
ย
เอาดิเอาดิเอาด
ไอ้งูนี่มันตามแจงช่วยด้วย
ิ สู้เขาคุณ Jubjang คุณจะแรงได้ยังไง
โอ้โอ้โอ้อย่าตบกันอย่าตีกันอย่าตีกันตรงนี้อย่าตีกันตรงนี้กลัวกลัว
ไป ลุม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 เอาดีสองหนึ่งอ่ะสองหนึ่งเอาสิไอ้ถั่วเขียวไอ้ถั่วเขียวโดนไอ้ถั่วเขียวโดนแน่เอาดีไอ้ถั่วเขียวโดนแน่เฮ้ยถั่วเขียวลากงูถั่วเขียวลากงูไปอุ้ยตัวนี้งูยังไงอ้ายถั่วเขียวตก
<laughs> <laughs> เออให้มันไปให้มันไปให้มันไป แล้วทำไงอะตรงเนี้ย
อ๋ออ๋อ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะเปิดไปฉากไปก่อน
โอเค
เดี๋ยวเขาจะเปิดฉากไปซึบ
โหตัวนี้ยากอะพี่รานตัวนี้ยากจริงเพราะว่า
เฮ้ย แป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปก่อนนะ
ทางมันเล็กอะ
เฮ้ยอย่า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 ว้าย
ทางหายด้วยไงประเด็น <laughs>
ว้ายว้ายอุ้ยเนาไอ้งูมันทะลุรู
ทำไงวะเนี่ย
บังอาจ
ว้ายพี่รันงูตัวนี้มันน่ากลัวเกินไปอ่ะมันไวมากเลยอ่ะทุกคน
มัน ทะลุกำแพง
จริง
มาเขาเอาใจช่วย
ถ้าพลาดแล้วล่ะก็
มานี่ไอ้งู
ว้า จุ๊บไปจุ๊บ
งู
จุ๊บไป
เฮ้ยขึ้นไปอย่าเบรก
จุ๊บว้ายมันไม่อยากเบรกหรอกมันตายเลยอะ
โอ้โห
ไอ้งูโอ้โหโมโหว่ะ
โมโหดิโมโหจนซื้อพรมมาแล้วเนี่ย
<laughs> ไอ้งูเราจะขึ้นไปปราบงูกันทุกคนแต่จะไม่ยอมพี่รัน แจง แจงไปเล่นอยู่กับงู แล้วขอเนี้ยกลับไปจุดเดิมนะคะเพราะว่าเราอยากจะผ่านมันไปให้ได้นี่เราตายตรงนี้ทุกคน
มา ใช่ไหม
โอเคไป ปึ๊บ พี่รันล่อไว้ล่อไว้เออโอ้โหโคตรขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยมันตามเขากลับไปมันตามเขากลับไปพี่แจงขึ้นไปอย่าเบรก
โอ้โห
อย่าเบรกไป
เรากลับมาอีกครั้งนึงในจุดเดิมรอบนี้เราจะต้องโดดข้ามไอ้แสงนี่ไปฮึบฮึบขึ้นมาแล้วครับผมวึบ คือเราไม่ได้โกงนะคะทุกคนเราก็แค่ใช้ Robux เพื่อลดระยะเวลาในการเดินนั่นเองเนาะเป็นไงวู้
ถูก
หนึ่ง win น่ะน้องๆ
โอเคขอผ่านด้วย
<laughs> พี่ลานพี่ลานต้องโดดไป้เองดิขี้โกงอ่ะ
วู หนึ่งวิน
<laughs>
เราชนะครบห้าวินแล้วเราจะได้ถุงมือแบบสิบวินเอาถุงมือไฟนี่เปล่า
ฮะสิบวิได้ถุงมือไฟเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถุงมือไฟสิบวินเนี่ยเออ
ใช่เหรออุ้ยงั้นเราก็ชนะไม่ยากดิทุกคนบึ้น
A few moments later.
มาจ้ะสิบ win ครบจบเป็นที่เรียบร้อยไหนดูซิเราจะได้เป็นถุงมือลาวานะคะทุกคนก็คือถ้าสมมติเราชนะหนึ่งครั้งยังไม่ได้อะไรถ้าชนะห้าครั้งนะคะได้ถุงมือม่วงแล้วก็ชนะสิบครั้งได้ถุงมือลาวานี่เราเอาเอาเอา
เพราะว่าถุงมือม่วงดีกว่า
อะไร จะเอาใช่ไหม พี่รันเอามันหนีไปเลยอะทีนี้
เพราะว่าถุงมือม่วงดีกว่า
เราจะผดุงความยุติธรรมกันนะคะทุกคนมันมีจุดหนึ่งที่แบบว่ามันมีคนแกล้งเพื่อนเยอะๆอะไอจุดนั้นแหละ ไป
จะเป็นเราแกล้งเขาต่อทีหนึ่ง
ไม่เราจะไม่แก้เราจะผดุงความยุติธรรม
อุ้ยพี่แจงพี่แจงดูตรงสีแดงดิ แจงดูตรงสีแดงดิ
อะไรอะ อย่าพี่รันจะไปแกล้งเขา มีคนน่าสงสารอยู่นั่นน่ะนี่มันมีคนแกล้งกันที่ safe zone หรือเปล่าเราดูก่อน
ลุย
เราเล็งแป๊บ
ลุยลุยลุย
เฮ้ยไอ้นี่แกล้งเพื่อนไอ้นี่แกล้งเพื่อนไอ้นี่แกล้งเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะตบแจงพี่รันมันจะตบแจงไอ้นี่มันตบแจง
ได้บางอาจ
แต่โอ๊ยเก่งมากเก่งมาก เอ็งเก่งมากไอ้หนุ่มเฮ้ยไม่มีผู้ชายช่วยแจงไว้
บางอาจ เปิด ถือว่าเจ๋ง
นั่นโดนงาบไปเลย
เฮ้ย เขาทำให้งูมันกินตัวเองเลย
<laughs> อุ้ยพี่รันแจงโดนตบ
เฮ้ย ได้บางอาจเปิดศึกบางอาจเปิดศึก เอาขึ้นไป
อุ้ยทำไมแจงโดนอะไรอะทำไมแจงโดนไม่ได้อะอ้า
บางอาจเปิดศึก มันตกมันตกแล้วมันตกแล้วมันตกแล้ว
ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันแกล้งแจงแจงไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะอุ้ยแป๊บนึงแป๊บมือตบก่อนเฮ้ยไอ้
ใช่
Mister Sigma ไอ้คนนั้นนะพี่รันพี่รันมาตามมา
อยู่ตรงไหนตรงไหน
นี่เลยนี่เลยนี่เลยเนี่ยมันทำแจง
อุ้ยเขาทะลุออกแมปไปแล้วอ่ะ
เห็นไหม
Mister Sigma หรอ Mister Sigma หรอ
ข้างล่างลงไปข้างล่างปะเหมือนตกไปแล้วเออลงไปข้างล่างแล้วไป นี่ไอเนี่ยแหละไอเนี่ยแหละคนนี้แหละ
Mister Sigma หรอ
คนนี้แหละคนนี้แหละพี่รักคนนี้แหละเออเออไม่ต้องให้มันเล่น
Mister Sigma หรอ Mister Sigma หรอ Mister Sigma หรอ
มันทำฉันก่อน
ไปไหน ไอ้ Mister Sigma
เราตาม
มันหายมันออกไปแล้ว
นี่นี่นี่อยู่ safe zone อยู่ safe zone พี่รันอยู่ safe zone อุ้ยมีคนตีแจง
เออเอาดีกระเด็นตกไปแล้ว Mister Sigma
ต่อข้างล่างต่อฮึบ
โนผีหรอโนผีหรอ
<laughs> ก็เขาขอเขาทำแจงก่อนน่ะเขาตีแจงก่อนเหรอทุกคนเป็นพยาน
โนผีหรอ โนผีหรอโนผีหร่อ
นี่แน ถึงก็ขอร้องอ่ะถึงก็ขอร้องได้โปรดอ่ะเขาเข้าใจกูไว้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจุ๊บแจงซีเฮด
นี่ไง <laughs>
มาพี่มานี่แล้วพี่คือคนเลว
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าแกล้งคนอื่นอ่ะบอกแล้วใช่ไหมฮะ
เอาดีไปไหน
<laughs>
Mister Sigma ไม่ตายเพราะงูก็ต้องตายเพราะใครสักคนนึงแหละ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โอ้ ย
<laughs>
double อะเดิน double อะ
พอแล้วไปแกล้งเขาเอาแบบหอมปากหอมคอแล้วกันก็ครั้งนี้นะคะทุกคนเรามาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะสำหรับแบบนี้สนุกมากๆเลยนะจริงๆแล้วว่าแจงว่ามันใช้เวลาเล่นเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่ารอบนี้ก็พูดตรงๆว่าแจงเจ็บคอมากแล้วก็เสียงไม่ค่อยมีเพราะว่าเนื่องจากแบบเพิ่งหายป่วยมานะคะก็ขอใช้พรมแบบ ขึ้นไปต่อละกันถ้าใครอยากลองแบบพิสูจน์ฝีมือตัวเองเนี่ยก็ลองไปเล่นกันได้นะคะทุกคนแบบนี้สนุกมากๆนะคะแล้วแบบนี้ก็มีชื่อว่า Scary Troll Slap Tower ซึ่งมันจะยากตรงที่ว่ามันจะมีผีเนี่ยเห็นปะไอตัวเนี้ยตามไล่ล่าเราตลอดเวลาเลยดูดิแล้วหน้าตามันน่ากลัวด้วยนะปากมันพร้อมที่จะงาบเราด้วยอ่ะน่ากลัวมากเอาเป็นว่านะคะทุกคนครั้งนี้เนี่ยมาเล่นให้ดูกันแล้วถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายมา สนุกอยู่นะเนี่ยจริงๆแล้วแบบว่าอยาก challenge ไหมแบบเล่นเองได้ให้จบอะ
นี่ พี่แจงพี่แจงมาดูดิ
อะไรอะ
พี่แจงมาดูตรงนี้ดิ
ตรงไหน
ตรงทางขึ้นบันไดเขาพยายามแบบไม่ต้องฆ่าด้วยตัวเองละ
บันไดไหนเนี่ย
นี่นี่นี่ตรงทางลงเลยเนี่ยทางเริ่มเลยอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นงูเห็นงูเห็นงูข้าพเจ้าขอกระดาษ
เห็นเห็นเห็น
reset ทุกคน
ทำเพื่อ